เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วแค่เราสายตาสั้นนะคะ มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆตามมา จากข้อมูลสถิติของราชวิทยาลัยจักษุแพทย์ของประเทศไทยนะคะ พบว่า 4 อันดับต้นๆเลยนะคะ ของการตาบอดหรือว่ามีสายตาเลือนลางเนี่ยมันมาจากโรคต้อกระจกโรคจอประสาทตาเสื่อมโรคต้อหิน แล้วอีกโรคหนึ่งก็คือในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสายตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เราเอาอันง่ายๆที่แบบไม่ค่อยกระทบกับเรามากก่อนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสายตา ซึ่งโรคที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คือในเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมโรควุ้นในตาเสื่อมเนี่ยคนที่มีโอกาสเป็นนะคะมากกว่าคนอื่นๆเนี่ยก็คือในเรื่องของคนที่มีสายตาสั้น แล้วอาการเนี่ยเวลาเรามองไปที่แสงจ้าๆหรือว่ามองไปที่ท้องฟ้าแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่ามันเหมือนมีหยักใยอยู่ในดวงตา ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีอาการเหมือนกับแสงแวบๆอะค่ะอันนั้นน่ะแปลว่าวุ้นในตามันเริ่มเยอะขึ้น จนกระทั่งไปเกี่ยวตัวจอประสาทตาฉีก ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องไปได้รับการรักษาแล้ว อันต่อมาที่มันมีผลแต่ว่าเราอาจจะไปทำอะไรกับมันมากไม่ได้ก็คือในเรื่องของต้อลมกับต้อเนื้อ ต้อลมกับต้อเนื้อจริงๆมันคืออันเดียวกัน มันคือการที่มันมีพังผืดอะค่ะอยู่บริเวณตาเริ่มจากหัวตาหรือหางตาก่อน แต่ว่าถ้าเป็นต้อลมเนี่ยก็คือมันยังไม่เข้าไปในตาดำมันก็จะไม่เอฟเฟกอะไรแค่เหมือนเป็นก้อนนูนๆออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในตาดำอันเนี้ยมันก็จะเริ่มเอฟเฟกการมองเห็นละทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นหรือว่าเห็นแต่ว่าเหมือนมีอะไรมาบังตาเราอยู่แบบนี้ค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยคือแสงแดดฝุ่นควัน เพราะฉะนั้นคือเวลาเราเจอเรื่องพวกนี้ค่ะเลี่ยงเลยค่ะ ซึ่งถามว่าพอเวลาไปรักษามีวิธีเดียวที่สามารถดูแลในเรื่องของตรงนี้ได้ก็คือการผ่าตัด ไม่ใช่ว่าผ่าตัดเสร็จแล้วจะไม่เป็นอีกนะคะ มันสามารถเป็นอีกตราบใดที่เราไปเจอแสงแดดแสง UV ฝุ่นแล้วก็ควันอีกแบบนี้ค่ะ ต้อต่อมาก็คือต้อกระจก อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกระจกตาที่มันมัวไปตามวัย คือพอคนอายุมากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลการใช้งานของดวงตาดีๆเป็นเกือบทุกคน ซึ่งถามว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราทำอะค่ะก็คือให้เราเนี่ยไปลอกออก แต่การลอกอะค่ะไม่ได้ใช้เงินแค่แบบหลักพัน แต่ว่าใช้เงินเป็นหลักหมื่น แล้วก็ต้องดูแลรักษาดวงตาหลังจากนั้น เพราะการผ่าตัดตาทุกครั้งอะค่ะเราต้องอาศัยเวลาในการพักฟื้นนาน อันต่อไปนะคะก็คือต้อหิน อันเนี้ยมันถือว่ายากที่สุดละ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันเกิดจากสิ่งที่บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถดูแลมันได้ก็คือในเรื่องของความดันในลูกตา ทุกๆอย่างที่มันมีโอกาสทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้นนะคะ มันจะทำให้เกิดโรคต้อหินได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีความดันในตัวเราที่มันสูงขึ้น มันก็เลยไปส่งผลกับดวงตาอันนี้ก็ด้วย ซึ่งอาการของโรคต้อหินนะคะ บางครั้งมันจะปวดแบบปวดมากๆเลย แต่บางทีเราก็จะไปสับสนกับอาการปวดหัวอีก เราก็เลยไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจมันอีก ซึ่งต้อหินที่ตอนแรกบอกว่าเป็นอะไรที่มันยากที่สุด เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสาเหตุหลักเลยของอาการตาบอด โรคต่อมามันเป็นโรคที่เพิ่งเกิดขึ้นในสมัยนี้เลย คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโรคนี้มาก่อน ก็คือในเรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อม มันก็คือการเสื่อมของตัวจอประสาทตาไปตามวัย ถามว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยใช้งานมันหนักขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคือกว่าจะเป็นโรคนี้ค่ะมันนาน บางทีเสียชีวิตไปก่อนแล้ว คือมันก็เลยไม่พบว่าโรคนี้เป็นกัน แต่เดี๋ยวนี้เกิดมาประมาณขวบ2ขวบบางคนได้ดูแล iPad อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือมันถูกเร้า มันถูกเร่ง มันถูกแบบทำให้ถูกทำลายอะค่ะไปตั้งแต่แบบเด็กๆ เพราะฉะนั้นพอเราโตขึ้นนะคะด้วยความที่มันใช้งานมาอย่างหนัก มันก็เลยเกิดการเสื่อม ให้เราเนี่ยดูแลร่างกายเราด้วยวิธีอื่นๆอย่างเช่น บริหารดวงตามองขึ้นมองซ้ายมองขวามองลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรากินอาหารให้ครบ5หมู่ จริงๆแล้วหลังๆเนี่ยค่ะมันก็จะง่ายขึ้นด้วยการที่มันเริ่มมีในเรื่องของรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้ามาแบบนี้ค่ะ ถามว่าเราผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเขาสกัดมาเฉพาะสารสำคัญที่มันจำเป็นที่มันอยู่ในตัวที่เราต้องกิน คราวนี้ถ้าเราจำเป็นต้องกินทุกวันสิ่งที่มันควรต้องคำนึงก็คือมันต้องได้ผล อย่างที่2คือมันก็ต้องปลอดภัย เพราะว่าถ้าเกิดเรากินมันทุกวันแต่มันมีสารตกค้างขึ้นมา มันก็สะสมอยู่ในร่างกายเราเรื่อยๆ ถ้าในเรื่องของการได้ผลเราก็เลือกที่มันเป็นสารสำคัญที่มาจาก Original Grade ก็คืออย่างง่ายๆอย่างตัวลูทีนซีแซนทีนเองอะค่ะมันก็จะมีเหมือนกับลูทีนซีแซนทีนที่เขาผลิตมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเหมือนเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ เป็นรายใหญ่ของโลกในการที่จะผลิตตัววิตามินอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีมาตรฐานสูงคือมาตรฐานยุโรปอยู่แล้ว คราวนี้ในเรื่องของความปลอดภัย เราก็จำเป็นที่จะต้องดูอย่างน้อยๆเนี่ยอย.ต้องได้ โรงงานที่ผลิตก็จะต้องได้ ISO มี SACCP มี GMP มีฮาลาลถามว่าเราทำไมต้องบิลเบอรี่ต้องลูทีนซีแซนทีนเพราะว่าตัวบิลเบอรี่เองอะค่ะมันเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบริเวณดวงตาแล้วมันก็ยังสามารถทำให้ตัวตาเนี่ยมันลดอาการตาแห้งลงนะคะช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืนแล้วก็ทำให้ภาพที่เห็นเนี่ยมันคมชัดขึ้นตัวลูทีนซีแซนทีนนะคะมันสามารถป้องกันเราจากแสงสีฟ้าได้ก็มันก็ยังเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นมันก็ชะลอความเสื่อมต่างๆแล้วมันก็ยังมีวิจัยว่าสามารถที่จะลดอัตราเสี่ยงของโรคต้อกระจกได้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีสถาบันจักษุแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเขาแนะนำเลยว่าการรับประทานตัวบิลเบอรี่ควบคู่ไปกับลูทีนซีแซนทีนนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถลดความเสื่อมของดวงตาได้แล้วก็ยังลดอัตราเสี่ยงของต้อกระจกได้ด้วยอันนี้คือชัดเจนอยู่ใน paper อยู่ในงานวิจัยเลยแบบนี้ค่ะ